นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง ท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ถ้าคนเรากตัญญูรู้ถูกผิด เป็นมงคล ชีวิต มิเสียหาย คิดทำถูก มีศักดิ์ศรีจนวันตาย เป็นเครื่องหมายของคนดี ผู้มีธรรม โลกสวยด้วยกตัญญู โลกหดหู่เพราะกตัญญูเหือดแห้ง คนเก่งนั้นมีมาก แต่คนที่หายากคือคนกตัญญู ลูกเก่งนั้นมีมาก แต่ลูกที่หายากคือลูกกตัญญู ความกตัญญูกตเวที เป็นดัชนีตัวชี้วัดคุณค่าของความเป็นคน ความเรียบร้อยเป็นเครื่องวัดของผู้ไตร่ตรอง เงินทองเป็นเครื่องวัดของคนขยันประหยัด ศีลธรรมเป็นเครื่องวัดของคนที่เคร่งครัด กิจวัตรเป็นเครื่องวัดของผู้ที่มีระเบียบวินัยในตัว การให้เป็นเครื่องวัดของผู้เสียสละ หิริโอตตัปปะเป็นเครื่องวัดของผู้ที่ปราศจากความชั่ว ไมตรีเป็นเครื่องวัดของคนที่น่าคบหา ความกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องหมายของคนดีที่น่ายกย่อง คนดีต้องมีความกตัญญูกตเวที เรียกว่าบุคคลหาได้ยากสองอย่าง ดังต่อไปนี้ 1. บุพการี คือบุคคลผู้ทำอุปการะก่อน ได้แก่พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จงถามตัวเองให้น้อยว่า เราจะได้อะไรจากแผ่นดินนี้ แต่จงถามตัวเองให้มากว่า เราจะให้อะไรแก่แผ่นดินนี้ แผ่นดินนี้ บรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อแลกมันด้วยชีวิต โปรดคิดสักนิด อย่าคิดอกตัญญู แผ่นดินนี้ให้อาหาร อากาศ อาวาส ที่อยู่อาศัย เราต้องใส่ใจให้การตอบแทน เมื่อมีอยู่มีกิน อย่าลืมที่เคยอยู่ เมื่อมีความรู้ อย่าลืมคุณครูที่เคยสอน เมื่อเจอรักแท้ อย่าลืมผู้ที่เคยกอดนอน บางครั้งเราดูแลคนที่เรารัก แต่กลับลืมดูแลพ่อแม่ที่รักเรา คนที่คอยห่วงคอยรักเรามากที่สุด แต่กลับเป็นคนที่ถูกลืมมากที่สุด พระที่เราควรพกคือพยายาม พระที่เราควรห้ามคือพยาบาท พระที่เราไม่ควรปรามาสคือพระรัตนตรัย พระที่เราควรมีอยู่ในใจ คือพระประจำบ้าน อรหันต์ประจำเรือน คือพ่อแม่ 2. กตัญญูกตเวที คือบุคคลผู้อุปการะที่ท่านทำแล้วและตอบแทน พ่อแม่คือผู้อุ้มเรามา เหนื่อยไม่พัก รักไม่ลวง ห่วงไม่เลิก เบิกไม่คิด ผิดไม่แค้น ตายแทนลูกได้ ทุกสิ่งที่พ่อสร้าง ทุกอย่างที่แม่ทำ ล้วนแล้วแต่มอบให้เราทั้งหมด สองมือหอบหิ้วไว้ซึ่งอนาคตของลูกๆ เหนื่อยเหลือเกินที่จะพัก หนักเหลือเกินที่จะวาง อุปสรรคไม่ทำให้พ่อหนี หน้าที่ไม่ทำให้แม่นาย งานมากมาย พ่อแม่ไม่เคยท้อถอย พ่อแม่สร้างงาน เพื่อให้งานสร้างเงิน เพื่อให้เงินสร้างการศึกษา เพื่อให้การศึกษาสร้างคน เพื่อให้คนสร้างโลก พ่อและแม่คือผู้ให้การศึกษา ให้ชีวิต พวกเราเคยคิดถึงเขาเหล่านั้นบ้างไหม แขนที่พ่อแม่ให้มา เคยกอดเขาบ้างไหม ขาที่พ่อแม่ให้มา เคยเดินไปหาเขาบ้างไหม ตาที่พ่อแม่ให้มา เคยมองเขาบ้างไหม หูที่พ่อแม่ให้มา เคยฟังเขาบ้างไหม ปากที่พ่อแม่ให้มา เคยบอกรักเขาบ้างไหม สี่ให้ซึ่งมีแต่ได้กับได้ไม่มีวันตกต่ำ ให้ความเคารพกับผู้ใหญ่ ให้ความจริงใจกับเพื่อนฝูง ให้ความซื่อสัตย์กับคนรัก ให้ความกตัญญูกับพ่อแม่ พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีเป้าหมายในชีวิต สอนให้คิดอย่างสร้างสรรค์ สอนให้เรารักทุกคน และสอนให้เราพัฒนาตนอยู่ตลอดเวลา เรารู้อะไรทั่วสากล แต่ถ้าเราไม่รู้คุณคนก็จบกัน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ความกตัญญูกตเวทีของบุตรธิดา คืออนุสาวรีย์ของพ่อแม่ หากลูกหลานเป็นคนดี อนุสาวรีย์ก็งดงาม หากลูกหลานเลวทราม อนุสาวรีย์ก็อัปลักษณ์ อย่ามัวแต่ขอบคุณคนที่เลี้ยงข้าวคุณไม่กี่มื้อ แล้วลืมคนที่ทำกับข้าวให้คุณกินทุกมื้อ อย่ามัวแต่ระลึกถึงคนที่ช่วยเหลือคุณไม่กี่ครั้ง แล้วลืมคนที่ช่วยคุณมาทั้งชีวิต อย่ามัวแต่พูดว่า พ่อของคนนั้นดี แม่ของคนนั้นดี แล้วลืมความดีของพ่อแม่ที่บ้าน อย่ามัวแต่พูดดีกับคนอื่น แต่ไม่เคยพูดดีกับคนในบ้าน อย่ารอให้สูญเสียแล้วค่อยมาเสียดาย เพราะเมื่อเวลานั้นมาถึง คนนั่นแหละที่จะเสียใจ เมื่อเราเติบโตขึ้น พ่อแม่ไม่เคยรักเราน้อยลงเลย แต่สิ่งที่น้อยลงคือ เวลาชีวิตของท่านเหลือน้อยลงทุกๆนาที ตรองดูให้ดีๆ กตัญญูกตเวที เรามีแล้วหรือยัง ถ้ารำลึกนึกถึงได้ดังนี้ ลูกๆกตัญญูกตเวที คือคนดีที่ควรเคารพ อย่างแน่นอนค่ะ
มีวินัยเป็น
หนึ่ง สอง สาม อายุป้าขอร้องเลยอ่ะ ตั้งสติก่อนพระอาจารย์ นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง หันทางไหน ไม่มีใครเปิดละ <coughs> เจ็บคอ
ไม่ได้นะ